ผมว่ายอกพี่ว่าไง พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ stream Hearthstone นะครับ เดี๋ยวขอดู ก่อนเพราะว่า
What's your strategy this time, partner?
วันที่สองผมแข่ง พรุ่งนี้มี patch ที เอฟ ที พรุ่งนี้ผมอาจจะแบบ ไปขออนุญาตไปซ้อม ที เอฟ ที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันหลังแข่งเนาะ
Makes you stronger. You makes you strong.
ความรู้ โอ้โห ความรู้ใหม่
I'll do what I can.
ความรู้ใหม่
Nice.
อุ้ย ของ จริง
The odds are in my favor.
ของจริง ไอ้ ไอ้ล้วน ไอ้ล้วนอัพเทียตามเรามา ล้วน ไอ้ล้วน อืมเร็วเลย
Nice work out there. Keep up the pressure.
ปาบ โอโอเร็วเลอร์ เร็วเลอร์ไม่มาแล้วลูก เร็วเลอร์มาแล้ว อืม ระหว่างขายนี่แล้วซื้อไอ้นี่กับ กับซื้อนี่มาปรับ เราต้องการอีเขียวไหม เรารอได้อีเขียวก่อนแล้วเราค่อยว่ากันแล้วกัน เออ มันก็ดูเข้าท่านะ เอา เอา มันชื่ออะไรนะลืมชื่อไปแล้ว อะไรลองๆนะ ยูรอน
You're good at this.
ยูรอน
Great! Let's get some better minions in here.
ถ้าจังหวะได้ก็อาจจะลองเล่นครับ เออ ก็ดูน่าสนใจ ก็ดูน่าสนใจ เย้ย ไม่แพ้ เฮ้ย เข้มแข็งว่ะ เราเข้มแข็งว่ะ ลิงช่องก็แปะได้ ขอบคุณครับ อืม
Nice work out there. Keep up the pressure.
เราอยู่ tier สี่แล้วอะ แล้วมันไม่ให้สามตัวนี้ด้วย อืม
Poor unfortunate souls. Malchezaar likes to party too.
Well, aren't you a diamond in the rough?
Important job gets special bomb.
Better hire a recruit while you can.
Party too.
แม่ ปล่อยไปปุ๊บก็โผล่มา ปั๊บ
That one might make all the difference. Better hire a recruit while you can.
บับร้านอย่างเงี้ยเนาะ อืม
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
This is a dead end.
A good tactical choice.
ใช่น่าจะต้องเริ่มแพ้ turn นี้แล้วก็ พยายามหาทางสเกลปีศาจนะ ได้ครับผมครับ สิบสองเหลือเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
The battle is really raging out there.
ไอ้นี่ได้
I like where you're going with this.
ไอ้นี่ไป
My quest begins here.
ได้
Better hire a recruit while you can.
อืม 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 โอเค อืม
The odds are in my favor.
แบม ไอ้พวกนี้ต้องอยู่ พี่แบนก็อยากจะลง อ่าอย่างนั้นสองตัวนี้อยู่ไปก่อน แต่ถ้าลงไอ้นี่ปุ๊บบอร์ดเราจะล็อกทันทีเลยปะ ต้อง triple ไอ้นี่เพื่อ โอ้
I didn't do it! I swear!
มันแปลกๆว่ะ คือผมต้องเลือกว่าผมจะไปทางไหนถูกไหม ตอนนี้บอร์ดมันก็ buff มาในระดับหนึ่ง คือผมมีเวลาตัดสินใจไม่นาน เพราะว่าถ้าผมไม่ทำผมก็กำลังจะตาย โอ้โอสิบห้าเลยอ่ะ เออมันจะพอไหมวะ
I've got some fresh recruits for you.
I see everything.
Go ahead and hire one of these recruits. It's good to get some minions in play. I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
I'm hogging all the power! Who knows what secrets will uncover?
She sells seashells.
เออว่ะแล้วทำไมผมไม่ไอ้นี่วะ ทำไมผมไม่พอกไอตัวกินเอาเอา
I like where you're going with this.
อ้าวอ๋อ
Have a good battle, friend.
minion มันหมดโอเค ไม่เป็นไร ถ้า minion หมดแล้วเรารอดมันก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้า minion หมดแล้วเราตายเนี่ยเฮ้ยทำไมเอาเอ็กแซกไปให้มันละเพื่อน ทำไมทำอย่างนั้นละเพื่อนอย่าตีตัวซ้ายนะโอ้โอ โอเคไม่น่าแพ้ไหมโอ้โอ โอ้ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ผีไหม โอ้โอไม่ได้ผีด้วย
The battle is really raging out there.
วาย ตาย
Hear the sound of the ocean?
จิ้ม บับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
That's what I would have picked. I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. I like where you're going with this.
อาการยังน่าเป็นห่วงหมอแนะนำให้ แอดมิดอยู่โรงพยาบาลสักคืนนะครับ ถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ ก็กลับบ้านได้ครับ ใช่ ถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ก็กลับบ้านได้ น่าจะ top สี่แล้วมั้ง มีโอกาสที่จะตายสามไหมน่าจะตายสองเป็นที่ ถ้าตายสองก็ ก็ยังไม่ยังไม่ปลอดภัย ขออนุญาตลาไปทหารสองเดือนครับคุณหมอทำไมไปสองเดือนเองวะ <laughs> ทำไม
Nice work out there.
ไหนยังไงเหล่ามาสิ
Keep up the pressure.
ครับเคลียร์ปะ หมายถึงว่าฝึกสองเดือนแล้วก็กลับบ้านได้อย่างเงี้ยเหรอ คือผมไม่รู้ไงผมไม่เคยเป็นทหาร
That's what I would have picked.
อ๋อแต่ว่าก็ก็ยังต้องกลับ กลับกรมอยู่ใช่ไหมแค่กลับบ้านมาได้เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปฝึกต่อ เออ คน ที่อยู่ในวัยนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ วัยกำลังจะต้องไปเป็นทหารเนี่ย ขอให้เดินทางโดย สวัสดิภาพการฝึกราบรื่น ไม่มีพยานอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกลายนะ อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ค่ายนะลูกอย่าเอากลับบ้านนะลูก อู้ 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 เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันยังอยู่อ่ะ แย่แล้วแม่งยังอยู่ แม่งยังอยู่ เออเคลียร์มันออกให้ก่อนถ้าเคลียร์ไอ้นั่นออกโอ้โอไม่ ไม่ไม่ตายแต่ว่าไม่ชนะโอเคโอเค โอเคมีสิทธิ์แพ้โอ้แล้วไม่มีใครแพ้ด้วยว้าแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้แย่แล้ว อย่างนี้แย่แล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ผมนี่จี๊ดไปเลย อะไรวะ
Likes to party.
Hear the sound of the ocean?
Fish are friends, not food.
Dead engines do tell tales.
There she blows.
โอ้โห นะ
Keep up the momentum, friend.
เศร้าอ่ะ มันควรจะออกมาได้ดีกว่านี้ น่าจะ ปลอดภัย Top สี่ป่ะ โอเค ต้องตายสองแหละรอบเนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะเสมอกันอีกอะ เฮ้ย โอเค โอเค
Your minions really pulled their weight.
โอเค ผมผมจึ๊กจึ๊กได้สองทีใช่ไหม
That'll do some damage.
ผมก็ยังปลอดภัยไร้กังวลอยู่ใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรเนี่ยผมมีนี่อยู่เนี่ย มังกรโจรสลัดไม่มี
Better hire a recruit while you can.
มังกร โจรสลัด โจรสลัดโจรสลัดโจรสลัดอยู่ไหน เอ่อ
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
มังกร
It's not the strongest, but it'll fight hard.
นั่นแน่ นั่นแน่ไม่ได้แดกกูหรอกรอบเนี้ย เตรียมตัวมาดี ไม่ได้แดกกูหรอก นั่นแน่ เออวะมันได้แดกเราวะ โอ้ อะไรวะ เกมแม่ง เกมแม่งแกล้งผม
A melody of love.
Keep up the momentum, friend.
โอ้อยู่รอน อยู่รอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวปะ ไหวปะไอ้นี่สองร้อย ไอ้นี่สองร้อยเพื่อน เพื่อนเพื่อน มึงสองร้อยเพื่อนมึงเข้มแข็งเพื่อนมึงอย่าไปกลัวมันเพื่อนอย่าไปกลัวมันเพื่อน yes อย่าไปกลัวมันเพื่อน เราเข้มแข็ง ผีมาเอาผีมา โอ้โอ
Your minions really pulled their weight.
อ่า โลก่อน เอ่อ ไม่น่าจะ น่าจะต้องปิดรีลอยมากกว่า หนึ่งสอง สาม สามตัวอะ มึงจะทำกับกูอีกปะ
A melody of love.
โอกาสหนึ่งในสี่ที่มึงจะไม่กินอ่ะ อ่า อ่า อย่างนั้นเพื่อนอย่างนั้นเพื่อน อย่างนั้นเพื่อนภาพมา <laughs> ภาพมาอีกแล้ว ภาพมาอีกแล้ว
Leroy Jenkins!
เราต้องการข้างหน้าให้ไอ้พวกนี้หน่อยหนึ่งอ่ะเพราะว่า เท่าที่เราจำได้เขาใหญ่แค่แบบ แอคแท็ก ใช่ไหมเลือดเขาไม่มี ไอ้นี่อาจจะอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องหน้ามากนะ ประมาณนี้นะ หรือว่าอย่างนี้ จะได้เคลียร์ไอ้นั่นไปด้วยในตัว ถ้าอย่างนี้มันการันตีว่า ไอ้ตัวตีกระจายมันจะตายถูกไหม
I think you can win this thing.
เฮ้ยเขาไม่มีตัวตีกระจายว่ะอ้าวนะอย่างนี้เราโอ้สบายใส ใสใส ใสใสเลย ใสใสเลย มีแต่แอคแท็กกันดิเพื่อน นายก็มีแต่แอคแท็กกันดิเพื่อน เอ้ยรีร้อยรีร้อยรีร้อยใจเย็นกูขอโทษกูขอโทษกูไม่รู้ว่ามึงมีรีบอล โอ้ โอ้ โอ้ยไม่แพ้เออโอ้โอ้โอกีแป้นจะแตก
Welcome back. How's it going out there?
เชี่ยเกือบ มันไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเนี่ย เปลี่ยน hero power ได้ไหม อู้ อุ้ยถ้าอย่างนี้ผม ผมต้อง up tier แล้วว่ะ เอ่อ ไอ้นี่ไป ไอ้นี่ไป
Now we're in business.
ดี วาย ชิลไอ้นี่ เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมไปเจอ เอ่อเขาติสปุ๊บผมก็เรียบร้อย เมื่อกี้ถ้าผมแพ้ผมก็โดน scam อ่ะ คือไอ้นี่แบบ ดี วาย คิว ไม่ no สน no care แม่งวิ่งใส่รีลอยเลยตัวอื่นมีก็ไม่ตี พอเป็นพิษเรานะแม่งก็ไปตีตัวเล็กเขาเป็นรีลอยเราก็ไปตีตัวเล็กเขาและไอ้ตัวใหญ่เรามี ดี วาย คิว นะแม่งวิ่งใส่ คือแบบ
You're doing great out there.
minion ผมแม่งต้องไปเรียนมาใหม่ <laughs> เอ้ย คุณ เอ ที เอามันไปฝึกที่ค่ายด้วยดิ เออรู้สึก minion ผมไม่มีระเบียบวินัยวะ Hero power มันมันตี minion ตัวที่ฆ่ามันเลยดิมันไม่มันไม่ฆ่าแชมเปี้ยนที่ฆ่ามันเลยไอ้มันไม่ตีมันไม่ฆ่าฮีโร่ที่ฆ่ามันเลย เอ้ยเอาว่ะไอ้นั่นเลือดอาบอ่ะเดี๋ยวเราก็กลับ ไปซ้ำไอ้นี่
Nice work out there.
แต่ไอ้คนนี้ไม่มีอะไรหรอก
Keep up the pressure.
ไอ้คนนี้ไม่มีอะไร เรารู้แล้วเราเจอเขามารอบหนึ่งแล้วเรารู้แล้ว เราก็ใช้พี่เบิร์ดก็ได้ไหมอะถ้าพี่เบิร์ดปุ๊บไอ้นั่นก็ตายไอ้นั่นก็ตายถูกป่ะ แต่รอบนี้เขาน่าจะมีอะไรมา มากกว่านั้นป่ะ เขาน่าจะมี อะไรมากกว่าพี่เบิร์ด
Go ahead and hire one of these recruits. I like where you're going with this.
ผมกินไปก่อน แล้วกัน เออผมต้องการอะไรเขาติดใช่ไหม พิษก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวเขาติดค่อยไปหาเอาข้างหน้า เอ่อ ดี วาย คิว เราอาจจะไม่เอาไหม เพราะอะไรเพราะว่าเราเสียดายนี่ <laughs> หรือว่า turn นี้เราจะเล่นแค่นี้แค่นี้เราก็น่าจะไม่แพ้ปะ ไหม ไม่แพ้ไหม เอ่อ เราจะฟีดไอ้นี่เหรอ เราจะได้อะไรเขาอะเราต้องการอะไรจากเขาก็ไม่มีปะ อืม เราเอารีลอยเปิดอะ แล้วก็ไอ้นี่ไว้ข้างหลังหน่อยก็ได้มั้ง ไม่ฮีโร่ใหม่ไม่เอาสิเราขึ้นมาหกเพื่อหาเขาติดสิเราจะไปเปลี่ยนฮีโร่ใหม่ทำไมล่ะ
I think you can win this thing.
End game เราคือเขาติดนี่เราจะไปหาฮีโร่ใหม่เพื่อ เฮ้ยผมไม่น่าเอาอันนี้ไปแลกเลยวะ ผมจะสู้ก็ได้ปะวะ อ่าฮะ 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 โอเคสู้ได้ เฮ้ย ชนะโอเคนึกว่าจะแพ้นึกว่าจะเสมอ อืม
Your minions really pulled their weight.
ต้องการอะไร ไม่รู้ ซื้อมาก่อน โอเคได้ทองคืน โล เฮ้ยงั้นผมกินไปก่อนดีกว่ามันจะได้ แล้วก็ขายนี่ทิ้ง
Go ahead and hire one of these recruits.
เฮ้ย เอาเขาติดก่อน เขาติดก่อน หรือว่าจะเอาไอ้นี่ดีวะ มันจะได้โยน ดี วาย ชิลให้สองตัวนี้อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะเป็นแบบ
That's what I would have picked.
ปราการด่านสุดท้ายแล้วกัน ถ้าเกิด เอ้ยไม่ได้เขาติดเพื่อนเพื่อนมึงอย่าแบบเอ้ยมึงอย่าทำแบบนี้ดิเอ้ยเมื่อกี้รีรอยรีบอลก็ดีนะ มึงอย่าทำแบบนี้ดิมึงอย่ายุกยิกดิ
Come on down. You will.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้จะกดโอ้ my god มึง ดี วายคิว
Everyone's gunning for you.
มึงจะโล่มันทำทำไม
Watch out.
โอ้ ไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยเนี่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 ยอันนี้คือ combo เรามึงเอา combo กูไปไม่อันนั้นของกู โอ้ my god โอ้ยโอเคอย่างน้อยมันได้มันได้อันนี้ก่อน ก็ไม่แย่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  อ่าเขินนะล่ะเขินนะล่ะ เขินนะล่ะ อืม เนี่ย combo ที่เขาเล่นคือ combo ที่เราจะเล่นแต่ว่าเราไม่เจอเขาเจอ <laughs> ไอ้แต้มผมมันลดลงอย่าง มันลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญว่ะ